อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล เพื่อสุขอย่าเป็นชาคี
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านปากห้วยม่วง วันนี้พวกเราจะมาดำเนินการการขับเคลื่อน ข้อคิดเห็นสภานักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ TSC รักโรงเรียนรักเพื่อนรักน้อง
โรงเรียนเรายังมีการดูแลรักษาความสะอาด โดยการจัดตั้งธนาคารขยะในการแยกขยะของโรงเรียน
นี่เธอทิ้งขยะแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถังขยะอยู่ตรงนู้น เดินไปแค่นิดเดียวเองก็ถึงแล้ว
ใช่ และเธอจะทิ้งแค่นี้ไม่ได้นะ มัน
โรงเรียนเราไม่สนับสนุนการบูลลี่ทุกรูปแบบ
การตรวจเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบโดยสภานักเรียน การตรวจห้องเรียน อาคารเรียน เป็นหน้าที่ของหัวหน้าห้อง
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีเรือนเพาะเห็ด ซึ่งดำเนินตามศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อฝึกทักษะของนักเรียน และดำเนินชีวิตประจำวันได้
โรงเรียนบ้านปากห้วยม่วงเป็นโรงเรียนแห่งความสุข ทุกคนอยากรู้ คุณครูอยากสอน พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านปากห้วยม่วง ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย